สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนถูกผ่อนสบายต้องคันนี้เลย วันนี้ Vios โฉม Gen 2 นะคะ มีส่วนลด 30,000 บาทผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาค่ะ ในส่วนของตัวสเปคนะคะ เป็น TOYOTA VIOS 1.5 รุ่นตัว E เลยนะ มาในรุ่นของตัวปี 2012 เกียร์ออโต้เบนซินล้วนๆค่ะ ไม่เคยติดตั้งแก๊ส อย่างที่เกดแจ้งเลยว่าวันนี้มีส่วนลดถึง 30,000 บาทค่ะ จากราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 178,000 บาทนะคะ วันนี้คลิปนี้ค่ะลูกค้าขาเหลือเพียงแค่ 148,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเคดีนะคะฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ 0635064777 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทาง LINE @Official เนี่ยก็ร่วมรายการเช่นเดียวกันนะคะ ที่ @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า Vios คันนี้ Vios คันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวโฉม Gen 2 เลยนะ รุ่น 1.5 รุ่นตัว E บอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากๆ และราคาถูกมากๆค่ะ ไฟด้านหน้าของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย ไม่มีคราบเหลืองฝังลึกด้วย และที่สำคัญนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีการติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อนค่ะ ทีมช่างของเรามีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอน เครื่องยนต์นะคะ จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะคะล้วนๆเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สระบุเลขไมล์นะคะ ระบุเลขเครื่องเลขถังในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนนะพี่นะคัสซีตรงเลขถังตรงแน่นอนนะคะ ซื้อสดวันนี้ไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7%ฝาเครื่องฝากระโปรงต่างๆนะคะ เป็นฝาเดิมจากโรงงานสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานคันนี้ภาษีพรบอัปเดตเป็นตัว 2568 แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวสีเนี่ยร่องรอยการใช้งานถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยเลย เดี๋ยวเกดให้ดูภายในค่ะ ภายในคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะหนังด้วยนะ เบาะหนังโทนสีเบจ clean clean คันนี้สปาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน พี่ๆท่านใดอยู่แถวนี้แวะเวียนมา test drive ทดลองขับได้ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์หรือว่าซีลซอกต่างๆนะคะหัวน็อตสติกเกอร์นะคะแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะรอยเป็นอาร์คยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพใด ๆ เลยสำหรับตัวซีลซอกและด้านข้างประตูก็ไม่มีการขาดใดๆเช่นเดียวกันค่ะ ฟังก์ชันภายในตัวรถนะคะ อย่างกับตัวจอเนี่ยของเรามีการบิวให้ใหม่นะ เป็นตัวจอ Android ใหม่แบบแกะกล่องเลยพี่ๆเป็นตัวจอ Android Bluetooth ได้เล่น AM FM MP3 SD card AUX USB ก็ใช้งานได้เหมือนกันระบบแอร์นะคะ ตรวจเช็คให้แล้วพร้อมใช้งานค่ะ เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ 148,000 บาทวันนี้ได้ตัวเกียร์ออโต้ไปใช้งานค่ะพวงมาลัยแบบ power นะลูกค้านะและคันนี้ค่ะเกขออนุญาตขึ้นราคาหน้าป้าย Vios นะคะส่วนลด 30,000ผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเป็นตัว Vios 1.5e นะ ราคาหน้าป้าย 178 คลิปนี้ลูกค้าขาเอาไปเลยอยู่ที่ 148,000 บาทเท่านั้น ราคาตลาดผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 ใช่ไหมวันนี้ลูกค้าเหลือเพียงแค่ 3,000 เท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาแล้วก็แค่ 72 งวด สนใจนะคะ สามารถติดต่อเกตได้เลยนะที่หน้าโปรไฟล์ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ตาม contact ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะป่ะเกตพาไปชมด้านหลังของตัวรถนิดนึง ด้านหลังของตัวรถค่ะคุณพี่ขาบอกเลยว่า Vios เขาขึ้นชื่อกันอยู่แล้ว ในส่วนของตัวห้องโดยสาร หรือว่าห้องเก็บสัมภาระที่กว้างๆเลยเนาะคือคันนี้ใหญ่มากคุณพี่ขาและมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะแยะเลย และคันนี้นะการันตีเลยไม่มีการเจาะตัวรถติดตั้งถังแก๊สไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน ฝาท้ายนะคะ เป็นตัวฝาท้ายเดิมนะคะ รอยต่อโตโยต้าหรือว่ารอยเม็ดอาร์คต่างๆนะ ชัดเจนเดิมจากโรงงานค่ะ และรุ่นโฉมนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟท้าย 3 ขีด เป็นตัวโฉม minor change แล้วด้วยนะ เรียบร้อย 1.5 รุ่นตัว E minor change แล้วราคาดีมากๆค่ะพี่ๆค่ะมาเรามาชมฝั่งของคนขับกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขวามือของตัวรถนะ จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์บอกลมยางค่ะ ไล่ขึ้นไปด้านบน พวกรอยเม็ดอาร์คเนี่ยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย ยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพนะคะน็อตด้านข้างประตูต่างๆ ก็ไม่มีการไขเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ 4 บานประตู กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้กันอีกด้วยค่ะ คันนี้บอกเลยนะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และที่สำคัญคลิปนี้ค่ะ มีส่วนลดถึง 30,000ผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญา สนใจติดต่อเกดได้เลยนะที่หน้าโปรไฟล์หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ 0635064777 ค่ะ ทางไลน์แอดก็ได้นะคะ @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ